ยินดีต้อนรับครับทุกท่านสู่ Channel Dice Gaming เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าเก็บเลเวลที่ไหนบ้าง เพื่อที่จะเตรียมเปลี่ยนม๊องนะครับ ผมรู้สึกว่าพรุ่งนี้น่าจะมาละไม่ก็สักแป๊บหนึ่งอะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันไหน แต่แปลกเหมือนกันนะครับ มาแค่ม๊องกับเสกอ่ะนี่คือเรามาที่มอนะครับ เดินมาซ้ายสุดเลยตรงแถวแถวห้องตีบวก ซื้อกระบอง stunner ครับ คือมันเป็นกระบองที่แรงที่สุดแล้วที่อโคสามารถใช้ได้ ถ้าเกิดไม่นับพวกของธาตุอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีบวก บวกบวกโอกาสติด stun สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เริ่มแรกครับ เก็บเลเวลเลยก่อนพอเปลี่ยนเสร็จนะ ผมแนะนำให้ไปท่อ นะคุย เอ็น พี ซี เข้ามาตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลชั้นสองนะครับ เพราะว่ามีมอนเยอะกว่า อ่ะ นี่คือหน้าตาของชั้นสองนะครับ ซึ่งความจริงแล้วเราจะเน้นตีแค่พวกหนูกับเห็ด เพราะมันขึ้นดีที่สุดแล้ว แมงสาบช่างมันครับ มันเยอะก็จริงแต่ว่า มันขึ้นน้อยครับ เดินตีพวกหนูอะไรอย่างนี้ดีกว่า แย่งกับบอทหน่อย แย่งกับบอทนิดนึงนะครับ ผมว่าบอทนี้ เยอะขึ้นเยอะละ แต่วันนี้เพิ่งเปิดเซิร์ฟใหม่ก็เลยน่าจะยังเปิดไม่ทันกัน อ่ะ นี่เก็บได้ถึงประมาณเลเวลยี่สิบนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ต่อไปกัน ต่อมาครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ นี่เก็บได้ถึงประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เลย ไม้แดงครับ สำหรับคนที่มาไม่ถูกก็คือ วาร์ปมาเมืองพายอนครับ แล้วก็เดินมาด้านขวามือหนึ่ง map ถึงแล้ว ก็แข่งกับบอทนิดนึงนะครับ หรือจะแจมก็แจมไปเลย ผมว่าคงไม่มีใครบ่นกัน พวกนี้ก็บอทหมดละ อ่า เดี๋ยวมาดูที่ต่อไปกันครับ กิฟเฟน dungeon นั่นเอง ขอโทษด้วยสำหรับคนที่ผมไม่ได้บอกว่ามายังไง บางคนมาไม่ถูกนะครับ ก็คือ warp มาเมืองกิฟเฟนครับ แล้วก็เดินมากลาง map เลยครับ เข้า warp ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆ อันนี้ผมเล็งภาพนะครับ เลยภาพเร็วขึ้น เดินเดินเดินจนสุดเลย ถึงแล้ว บอทแม่งเยอะเหมือนเดิม คือ จี เอ็ม แม่งไม่ได้ตรวจส้นตีนอะไรเลยครับ พูดจริงๆ คือตอนแรกผมเล่นโลกินะครับ นี่คือเซิร์ฟเซิร์ฟชาว แต่บอทก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม แข่งกับบอทนิดนึงนะครับ แรกๆก็ตีสบายแต่ เล่นอย่างนี้ก็ลำบากหน่อย เล่นม๊องนะครับ แม่งต้องถึก เคล็ดลับการตีนะครับ ยืนอยู่เฉยๆ แล้วเดี๋ยวพวกนี้มันก็วิ่งเข้ามาเองครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมาดูเลเวลต่อไปเลยครับ อ่า นี่น่าจะเก็บได้ถึงประมาณ สี่สิบห้า มาที่ Orc Dungeon นะครับ เลเวล สี่สิบ ขึ้น แต่ถ้าเกิดคนที่ขี้เกียจตีเห็ดนะครับ ก็มาประมาณเลเวล สามสิบ กว่าก็ได้ แต่ต้องระวัง Orc Lady หน่อย แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้ครับ เข้ามา ถึงแล้ว อันนี้นี่คือเก็บถึง job ประมาณความจริงเก็บถึงห้าสิบเลยก็ได้นะแต่สำหรับคนที่ขี้เกียจหรือว่าอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ไปตีพวก พวกจระเข้ก็ได้ครับจระเข้คุกนะครับที่โคโมโด มาดูกันเรื่องสกิลนะครับเริ่มแรกครับอัพ เอ จี สิบครับแล้วก็ตามด้วย Blessing ส่วนในตัวนี้ครับสองตัวนี้ที่ต้องอัพเต็มนะครับเพราะไม่งั้นจะไม่ได้สกิลม๊องก็คือตัวป้องกันจากพวกผีดิบแล้วก็โจมตีผีดิบครับให้เต็มสิบ จบคลิปแล้วนะครับถ้าเกิดใครมีทริคดีๆก็มาแชร์กันได้ครับยังไงก็ฝากกด subscribe หรือกด like ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ